ครับตอนนี้ก็ทำโครงสร้างนะครับ โครงสร้างโรงอาหารเหมือนเดิมนะครับผม ต่อเหล็ก เพื่อความแข็งแรงนะครับ
เอ้ยอย่าอายของอย่าอายของไฟแห้งๆนะ
ไฟเนี่ย
โอ้ย
<laughs>
กล้องมันไฟอ่อนมาเลยเดี๋ยวนี้
อายกล้องบ่
ไม่ได้มีไฟมีเฟย
<laughs>
คนโลกทั้งประเทศทั้งโลกเลยเนาะ
ฮะ
ออกคนโลกทั่วโลกเลยเนาะ
อ่าโอ้ใกล้เสร็จแล้วครับตอนนี้ใส่จันทานพาง ครบทุกแขนแล้ว ต่อไปก็จะเสริมความแข็งแรงนิดหน่อยแล้วก็จะวางแปร สวยทีเดียวครับกว้างใหญ่มาก เดี๋ยวเราก็จะเอาเสาปูนนี้ออกให้หมดนะครับ ก็จะเป็นโรงอาหารที่กว้างและทำกิจกรรมอะไรได้มากมายเลย ทำเวทีสวยๆ เป็นการพัฒนานะครับปรับปรุงซ่อมแซม เราใช้เงิน รายได้สถานศึกษาของเรานะครับบ้านผ้าป่านี่เอง ชุมชนให้ความช่วยเหลือให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ลองงบหลวงคงจะยากครับผม ขอยังไงก็ไม่ค่อยจะได้ เนื่องจากจำนวนเด็กของเราน้อยนะครับ เหล็กเรา ไปซื้อมาเองนะครับซื้อเหล็กเอง ช่างช่างนะครับ
สามโมงบริการ
ฮะ
ทีมงานสร้างสามโมงบริการ
สามโมงบริการทีมงานนี่ครับ คือมาจะมาสามโมงเช้ากับสามโมงแรงนะครับ <laughs> บ่แม่น
ยังทำอยู่
เออ เพราะว่าไฟฟ้าไม่ค่อยจะพอใช้ ตอนเช้าเช้าเนี่ยไฟฟ้าชาวบ้านใช้ก็ใช้ไม่ได้ ต้องมาตอนสายๆ นะครับมันมีที่มาที่ไปนะครับไม่ใช่ว่าช่างมาสายนะครับ
อย่าเฝ้าออกแล้วตัวนั้นนะ
มาเช้าแล้วกลับเย็นมากก็ไม่ได้ชาวบ้านใช้ไฟ กระแสไฟไม่พอก็เชื่อมยาก เชื่อมระดับมืออาชีพนะครับ รับรองแข็งแรงทนทาน
ศิษย์เก่าทั้งนั้น
นะ
ช่างศิษย์เก่าทั้งนั้น
ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็น ผู้ปกครองของเรานี่เองแล้วก็ช่างเป็นศิษย์เก่านะครับเพราะงั้นเขาต้องเห็นความสำคัญ นะครับของสถานที่อย่างนี้โรงเรียนที่เขาเรียนกันอยู่นะครับเป็นศิษย์เก่าด้วย เป็นผู้ปกครองลูกหลานเขาอยู่ตรงนี้นะครับ คือมาทำด้วยใจนะครับ ทราบมาว่าไม่เอาค่าแรงด้วยนะครับผม
ว้าว
เอาแต่พอพอไม่ขาดทุนว่างั้นนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ
เราภาษา
นี่ครับหัวหน้าช่างก็นั่งอยู่นี่ครับคอยสั่งการอย่างเดียวครับตอนนี้ ผ่านงานช่างมาทั่วประเทศนะครับ อ่า
มาได้ประเทศ
สามารถ ไม่มีล้มสักหลังว่างั้นนะครับ ดีที่ไม่ได้ไปทำตอนสึนามินะครับ
วาย
ไม่งั้นน่าจะมีล้มบ้าง อันนี้แข็งแรงครับถักอย่างดีเลย
ลายเล็บลายเล็บ ลายแซด
ครับ เราสีทาสีดำด้านนะครับ เหล็กแปรก็ใช้เหล็กนิ้วคูณสองนะครับ ส่วนเหล็กโครงสร้างก็ เหล็กเท่าไหร่เนี่ยสามคูณ สองคูณสามส่วนสี่อะไรสักอย่าง
ช่างเกียรติเอ
อันนี้ก็ เป็นจันทันพางนะครับ นี่ครับอันนี้ ใช้เหล็ก ต่อนะครับจันทันพาง นะครับตัวเล็ก จะสับระหว่างห้องกับจันทันพางตัวใหญ่ข้างบนนะครับ เพราะมันห่างนะครับมันห่างก็จะสับเข้าไป ช่องละกี่ตัวคือใส่เข้าไปฮะ ช่องละสองบ่ หรือตัวเดียว บ่ช่างวุฒิ ใส่แขนหน่อยมันช่องละจักโตครับ
ความเหมาะสมแล้ว สำงามสำคัญ
ประมาณเม็ดหนึ่ง
ว่าของแต่ละของมันซ้ำกันเราก็ได้
อืม ใส่โลดเน้นความแข็งแรงไว้ก่อน
แม่สวย
สับวางไป ห้องละโต๊ะแหละ แปรจังว่างเม็ดหนึ่ง ครับตอนนี้ก็เชื่อมจันทันพางนะครับ ตัวเล็กนะครับ เข้าไปในช่องระหว่างจันทันพางที่ถักแขนใหญ่นะครับ ก็จะเพิ่มความแข็งแรงและก็ช่อง ระหว่างวางแปรนะครับให้ได้ ระหว่างแปร เพื่อความแข็งแรง ของเขา ช่างก็กำลังเชื่อมอยู่ตรงมุมนั้นครับ จะได้โรงอาหารที่แข็งแรงทั้งคุณภาพ และความสวยงามนะครับผม เอาละครับตรงนี้ก็คือ สีของเมทัลชีทที่เราจะต้องเลือกใช้นะครับ ไม่รู้ว่าจะเลือกไหนครับจะต้องให้คุณครูเลือกโหวตกันนะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับ ครับตอนนี้โครงสร้างก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ วางแปรวางอะไรหมดแล้ว มันก็ เทหล่อเสาหัวเสาต่อนะครับ โอ้หัวหน้างานนั่งตุ้ยกันนะหัวหน้างานเนาะ มันน่าจะ เพื่อจะเทคานนะครับตรงนั้น จะวางเทคานนะครับเจาะเสียบเหล็กเทคาน เนี่ยครับเจาะเสา นี่ครับมัดคานใส่ระหว่างเสานะครับแล้วก็จะเท ครับส่วนเสาข้างในเนี่ยเสาเก่าจะทุบให้หมดนะครับ ให้เป็นพื้นที่โล่งๆนะครับตอนนี้แปรวางหมดเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วครับเดี๋ยวก็คงได้มุงครับผมเพื่อนๆคงได้มุงหลังคาเร็วๆนี้แน่นอน
เออแต่ถ้ากันนี้
อื่นไปใส่อื่นนี่
บ่ล่มบ่มีสายธกส
โอ้
สองมือมันก็
ครับวันนี้ก็มีการ นะครับ เจาะเสานะครับหาเหล็กเพื่อจะวางคานนะครับ เพื่อความแข็งแรง ประชุมกันทุกคนหมอมืออื่นทกสนะ เออมืออื่นจะขีดสร้างให้ครับ
ไปเป็นจักมัดได้บ่
แต่พอดีแล้วนี่แหงแข็งแรงพอดี
อืม เนาะข้านยังแข็งเนาะ
ข้านแข็งพอดีเลย
ตอนนี้เจาะหาเหล็กก่อนนะครับ ครับใกล้เสร็จแล้วครับใกล้สมบูรณ์แล้ว เราต้องสั่งหลังคามาใส่ครับคงจะเรียบร้อยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับเดี๋ยวเจอคลิปต่อไปครับ